สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมีเรื่องมาเล่า แล้วก็มาแชร์ความรู้ให้กันนะ คือใครที่แต่งงานกับคนที่ต่างประเทศ ไม่ว่าแล้วก็ได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษที่อเมริกาหรือว่าที่ออสเตรเลีย ถ้าสมมติว่ามีใครที่เกิดเหตุการณ์ว่าสามีหรือภรรยาตัวเอง abuse เรา เราต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะบอกแต่ละ step เลยนะ ข้อแรกค่ะ โทรหาตำรวจหรือแจ้งตำรวจ สถานีตำรวจเนี่ยจะอยู่ใกล้บ้านเรา แต่ถ้าไม่รู้สึกว่าแบบไม่อยากไปแล้วกลัว จดเบอร์นี้ไว้นะคะ คนที่อยู่ออสเตรเลียคือ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง แจ้งว่า domestic violence ข้อที่สอง เก็บหลักฐานค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าโดนมากกว่าหนึ่งครั้ง แล้วก็ไม่อยากพูดเพราะว่าข้อแรกอาย อย่าอาย เขามีกฎหมายรองรับเราอยู่เนาะ ที่ออสเตรเลียโดยเฉพาะเลยนะ มีกฎหมายรองรับเราอยู่ อ่า แล้วให้เราเก็บหลักฐานไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วเวลาที่เราเก็บหลักฐานเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้ วันที่ สอง มีนาคม สอง พฤษภาคม เอ้ย พฤษภา อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาทำอะไรบ้าง เวลาอะไรที่เราโดน เนาะ โอเค ข้อที่สาม ถ้าเราสามารถย้ายออกได้เราย้ายค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันย้ายไม่ได้ เราไม่มีเงิน เราต้องทำยังไง อันเนี้ยเราคุยกับ shelter ได้ ข้อต่อไปค่ะ เราต้องยื่นแจ้งขอ เอ วี โอ เพื่อไม่ให้คนคนนั้นเขาเข้าใกล้เราภายใน หนึ่งถึงสอง เมตร เอ วี โอ มาจากอะไร เอ วี โอ มาจาก Apprehended Violence Orders อีก แล้วมันก็มาจากการที่ตำรวจเขาจะมา protect เรา แล้วผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้จะไม่สามารถเข้าใกล้เราได้นะคะ ข้อต่อไปหลังจากที่เราทำ เอ วี โอ อ่า เพื่อไม่ให้คนคนนี้เข้ามาใกล้เราแล้วเนี่ย เราจะต้อง <laughs> ทำการย้ายบ้าน แต่ถ้าใครอ่ะที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไม่มีเงินเลย ฉันไม่มีเงินเลย ผมไม่มีเงินเลย ผมต้องทำยังไง โทรกลับไปที่เบอร์แรกที่พี่ให้ไปค่ะ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เบอร์นั้นเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้อีกทีนึงเนาะ แล้วก็บอกเขาไปว่า I want the housing assistance ก็คือการช่วยให้หาบ้าน because I am the victim of domestic violence ก็คือผมหรือฉันเป็นเหยื่อของ domestic violence นะคะ